ปัจจุบันนอกจากองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค มีภารกิจด้านอุตสาหกรรมนมในฐานะผู้ผลิตและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กแล้ว ยังมีภารกิจด้านกิจการโคนม ประกอบด้วยด้านวิจัยและพัฒนาการเลี้ยงโคนม ด้านการส่งเสริมการเลี้ยงโคนม และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยในปีนี้มีแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบครบวงจร ทั้งการจัดตั้งคาเฟ่มิลแลนด์และเปิดร้านสเต็กให้บริการภายในฟาร์ม เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้องค์กร และเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนต่อยอดธุรกิจผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่การท่องเที่ยวฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก นอกจากนี้ยังมีแผนยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ระดับจังหวัดและระดับประเทศ อาทิเช่น โครงการเด็กเลี้ยงวัว ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้เชิงลึกเกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงโคนม การเปิดพื้นที่เช่าให้เอกชนเข้ามาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เช่ารถกอล์ฟ ตลอดจนจัดกิจกรรมต่างๆ ตามกระแสความนิยมของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน เช่นการจัดงานวิ่ง การจัดพื้นที่สำหรับกิจกรรม ATV Camp Craft Market กิจกรรมแคมปิ้ง เป็นต้น ซึ่งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้อสคมีรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจหลัก ซึ่งกิจกรรมภายในฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนอกจากจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากกิจกรรมต่างๆ ที่ทางฟาร์มจัดไว้ให้ ยังได้รับประสบการณ์ตรงจากการไปดูและลงมือทำ เข้าไปสัมผัสเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ การใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้สู่เกษตรกรอีกด้วย โดยปัจจุบันฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 80,000 คนต่อปี เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวชมและศึกษา ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ผ่านเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตร เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงโคนม การนำน้ำนมไปแปรรูป จนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบ ภายในฟาร์มยังมีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีทุ่งหญ้ากว้าง กลางหุบเขา เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย